สวัสดีจ้า วันนี้นะจ้า วันนี้ ช่วงเที่ยงดูยายจอยขึ้นมาดูสวนเด้อ ยายจอยขึ้นมาดูสวนแดดมันส่องอ่ะจ้า แดดมันส่องต้นไม้ยายจอย ต้องขึ้นมาเอาผ้าจะปิดไว้ นะ เห็นไหม เอาผ้าปิด กันไว้แดด เพราะส่วนมากแล้วมันโดนแดดแล้วมันจะเหี่ยวอ่ะจ้า ดู ต้นไม้ยายจอยเด้อ สวนไม้ยายจอยจ้า มาชมสวนกันเด้อจ้าวันนี้ ยายจอยเอาต้นไม้ที่ เพิ่งส่งมาจากใต้ขึ้นมาปลูกแล้วนะ นี่เห็นไหม สวนยายจอยจ้า นี่ต้นบับเบิ้ล บับเบิ้ล บับเบิ้ล นางกำลัง บานสะพรั่ง นี่ บับเบิ้ลจ้า อันนี้ไก่ราชาวดีจ้าที่มันแคบอะยายจอยก็เลย ส่อง นี่จ้าไก่ราชาวดีจ้า ก็ต้องโดนแดดหน่อยๆนู่นนางกำลังออกใหม่จ้า ออกใหม่ออกใหม่ อันนี้ อะไรนะ เจ้ากรุงไกเซอร์หรือเปล่าเนาะ จ้าใช่เลยเนาะ นี่นางกำลังออกใหม่เหมือนกัน ออกใหม่จ้า อันนั้นก็ ห่อเงินห่อทอง อันนี้ร่อนทองจ้า นี่ใบใหม่ ใบใหม่ร่อนทองจ้า อันนี้ นี่ใช่เพชรพิรุณหรือเปล่าเนาะ นี่ มี สวย สวยบอ ออกใหม่มาเรื่อยๆอะจ้า ต้นไม้ยายจอยเด้อ สวนหย่อมยายจอยมีอยู่แค่นี้แหละ อันนี้ไก่สุดสงวนเด้อ เนี่ยต้นนี้สวยนะ เดี๋ยว ขัดสียังนี่ ไก่สุดสงวน ออกใหม่กำลังออกใหม่เหมือนกันเด้อ เด้อจ้า อันนี้กัดสีแล้วฮกหลงยายจอยจ้า นี่ฮกหลงยายจอย นางก็ออกมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้น้องใหม่เพิ่งมาจ้า อันนี้กวักโพเงิน ใช่ไหมที่เขาเรียกกวักโพเงิน กวักโพเงินมาจากนครเพิ่งลงสวนจ้า อันไหนอีก อันไหนอีก อันนี้ อันนี้มันอะไรเนี่ย ยายจอยลืมแล้วนี่ เจ้ากรุงไกเซอร์อีกหรือเปล่าเนี่ย จำไม่ได้แล้ว พี่น้องจำไม่ได้แล้ว อันนี้ฮกหลงจ้า นี่กำลังกัด น้องกำลังกัดสี อันนี้เพิ่งได้มาจ้า อีเหนาขาว เพิ่งบินมาจากนครนี่เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องนี่ นางกำลังออก ใบใหม่เหมือนกันเด้อ งามงามงาม อันนี้อีกต้นหนึ่ง เนี่ยจ้ะ ยายจอยไม่รู้จักเด้อ ใครรู้จักก็บอกยายจอยด้วยอันนี้ อันนี้กวนอิม กวนอิม กวนอิมใช่ไหม กวนอิมจ้า นี่ใบใหม่ของนาง นางกำลังออกใหม่อีกนะ นี่นางออกใหม่แล้วจ้า ออกใหม่มาเรื่อยๆ อันนี้กวนอูจ้า สวยบอ สวยบอ กวนอูยายจอยนั่นออกใบใหม่อีกแล้ว นางออกมาใหม่เรื่อยๆนะ แต่ถ้าใบไหนเหี่ยวยายจอยก็ตัดทิ้งเลย เนาะ ตัดเลย อันนี้ช้างเผือกใบบัวจ้า นั่นก็ออกใหม่ นางกำลังโผล่ อันนี้จ้า อันนี้ อะไรนะ ชายชนจ้า นี่ชายชนกำลังออกใหม่เห็นไหมพี่น้องนะ นางกำลังขึ้นมาใหม่เนี่ย ยอดใหม่ ใบใหม่ หลอดใหม่ เรียกไม่ถูกเด้อ ชายชนยายจอย ออกใหม่แล้วนะจ้า กำลังออกจ้า ใบใหม่ อันนี้นางเอกเนี่ย นางเอก สุขสมใจปอง นางออกใหม่มาเรื่อยๆนะ เนี่ย สวยสวยสวย ยายจอยไม่มีที่เด้อ มาเบียดเบียดเสียดเสียดกันอยู่นี่แหละ นี่อีกต้นนางจ้า มาจากนครนี่ นางกำลังออกเหมือนกัน ใบใหม่ ใบใหม่ อุ๊ย เป็นอะไรน่ะ เหมือนนกเลยอะ ใบใหม่ อันนี้ใช่ว่านนกคุ้มหรือเปล่าไม่รู้เนาะ สวยอะ เดี๋ยวรอดูนางติดดีๆก่อนเนาะ ขึ้นสวยๆก่อนนะ ยายจอยถ่ายให้ดู อันนี้ลูกเล็กของต้นไหนไม่รู้แล้ว เมื่อวานยายจอย เอาลงดินน่ะ ที่เขาส่งมาจากใต้อะนะ ลุงส่งมายายจอยเลยเอา ลงกระถางแบบเนี้ย แล้วมันแยกออกมา นี่ไม่รู้ต้นไหน ยายจอยก็จำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นต้นนี้นะ เนี่ย ต้นอันนี้จ้า อันนี้ก็ต้นอะไรเนี่ย ใบนางชัดมากจ้า นี่เห็นไหม นี่แหละน่าจะเป็นต้นนี้แหละ ที่มันแยก เนี่ยยายจอยแยกเมื่อวานเราลงดินเมื่อวานมันเลย เนี่ยต้นอะไร พี่น้องยายจอยไม่รู้จักในต้นนี้แต่มันสวยอ่ะมันชัดมากเนี่ย กระดูกสีแดงสีชมพูชัดชัดชัด นั่น นางกำลังออกเหมือนกันเนี่ยต้นนี้แหละเนี่ยต้นนี้แหละ แล้วอีกต้นนึงนี่พี่น้องนี่ เนี่ยเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม แต่ยายจอยว่าไอ้ใบนี้มันจะยาวกว่านะ อันนี้มันจะ ชัดเจ๋วเลย อันนี้มันจะยาวกว่าหน่อยนะไม่รู้ต้นอะไรนี่นางออกใหม่เหมือนกันจ้า มีหลอดใหม่มา คอยดูตอนมันนางออกเยอะๆนะจ๊ะเดี๋ยวยายจอยจะ ถ่ายให้ดูนี่เห็นไหม ออกใหม่ทั้งนั้นเลยนี่เพิ่งลงดินเมื่อวานเองจ้าเนี่ย นี่ พี่น้องขาว ตอนที่เห็นอยู่สวนลุงบ้านลุงอะนะขาวสวยมาก ดูมาอยู่บ้านยายจอยสิ จะขาวสวยมันอยู่บ้านลุงไหมอยู่นครไหม นี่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  หลอดใหม่ใบใหม่จ้า เดี๋ยวยายจอยทำดีๆก่อนลมมันแรงแดดก็ร้อนนะ สวยพอสวยบอนี่ได้ต้นกวักโพเงินมาเดี๋ยวรอบหน้าจะขอฝักโพทองลุงมาอีกเด้อ อันนี้โพเงินจ้านี่เห็นไหม สวนหย่อมยายจอยเด้อ นี่จ้าความสุขเล็กๆของยายจอย นู่นในนู่นต้น <coughs> เทพนิมิตจ้ะตอนซื้อมันมีมา 2-3 ใบเองนะ ตอนนี้ดูสิ ขึ้น นี่สวนยายจอย แสงเงินแสงทอง นี่ อันนี้ก็ ต้นอย่างเนาะ เนี่ยต้นนี้ยายจอยชอบ โพมงคลจ้ะต้นนี้โพมงคลสวยเวลาโดนแดดนะเห็นไหม โดนแดดแล้วมันเป็นสีแดงเห็นไหมเพื่อนๆสวยป่ะ เนี่ย ยายจอยชอบต้นนี้แหละ นางแดงแป๊ดๆโดนแดดแล้วจะเป็นสีแดง สวยสวยเนาะต้นนี้สวย นะ โดนแดดแล้วจะเป็นสีแดงแดง อันนี้ โพมงคลจ้า เยอะนางขึ้นมา ออกแตกต้นมาเยอะเลยนะเป็นยายจอยไม่ได้แยกเฉยๆนะ โพมงคล สวนยายจอยเด้อ เนี่ยเวลาไม่สบายใจนะเพื่อนๆ ก็ขึ้นมาดูสวน ขึ้นมาดูแลสวน เห็นบ่เห็นบ่ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วจ้า นี่ แค่นี้แหละมีสวนอยู่แค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวยายจอยจะ สั่งขอลุง ขอญาติญาติมาจากใต้อะนะ ต้นไหนสวยๆก็ขอเขามาเพิ่ม ไม่ได้ขอแบบขอ เปล่าๆนะยายจอยส่ง ค่าส่งเนี่ยให้ลุงญาติญาติกันนะจ๊ะพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นของเพื่อนๆยายจอยก็จะซื้อ ก็ไม่แพงหรอกซื้อต้นถูกๆอะจ้ะเพราะแพงยายจอยก็ไม่มีตังค์ไม่ค่อยมีตังค์อะจ้ะ แค่นี้ละจ้า ชีวิตยายจอย มีสวนเล็กๆอยู่นิดนึง แค่นี้ก็มีความสุข แล้วจ้า แค่นี้ก่อนนะจ้าเพื่อนๆมาส่อง เดี๋ยวจอยก็จะมาดูแลนะมาฉีด ฉีดใบ ให้มันชุ่มฉ่ำดูแลหนอน คอยดูต้องคอยดูหนอนตลอดอะจ้ะ เนี่ย มีอยู่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ชมสวนยายจอย ยายจอยก็มีอยู่แค่นี้แหละ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตาม ยายจอยนะจ๊ะ จ้าแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ นี่ ยายจอยจะส่ง นั่นน้องชายชน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า เวียนหัวไหม ที่มันแคบอะจ้ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามยายจอยนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าดูต้นไม้สวยๆก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวให้มันขึ้นให้มันยังไงอะ ขึ้นใบใหม่สวยๆก่อนยายจอยมาถ่ายใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า